สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC สุหม่องสุบ่อนนำเด้อจ้า มื้อนี้สามพ่อลูกสิพามากิน ปลาบึก ปลาหมึก
ปลาบึกใหญ่ครับปลาหมึกกล้วยตัวใหญ่ๆครับแม่ไข่ก็มีแม่บ่ไข่ก็มี แซ่บๆครับมื้อนี้ใส่กับ
จอง
น้ำจิ้มซีฟู้ดอ้ายบ่แม่นจองเด้อครับบวงก็บ่ได้ถือมานำนี่ครับตัวใหญ่ๆไข่ๆครับทางพี่โอ
ข้อ
ย พอดำจองเด้อครับตัวนี้มีไข่เนาะพี่น้องเนาะ
จองบ่ได้เอามาพ่อดำ
ปลาหมึกครับ ปลาหมึกนี่มื้อนี้บ่ได้ปิ้งได้ย่างครับมื้อนี้เป็นชนิดลวกเอาครับเอาไฟสีร้อนๆแล้วก็เอาเนี่ยบ่แม่นไฟต้มน้ำสีร้อนๆแล้วก็เอาปลาหมึกลงครับ อันให้น้ำมันพดซะก่อนเด้อครับจึงเอาลงไม่ว่าเฮาก็กะใส่เบิ่งเนาะครับเนาะหดแหน่บ่หดแหน่ก็เบิ่งเอาครับทางหนวดมัน
นี่คือหนวดหมึกนะจ๊ะ
หนวดหมึก ทางแก้วก็สิเป็นซีฟู้ดครับมื้อนี้
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดนี่รสชาติมันเป็นจั่งใดพี่น้องว่า
เค็มจอก
เค็ม <laughs> เปรี้ยว
แซ่บ
แซ่บ
หวานแซ่บครับมื้อนี้ไปแกมผักมักแตงน้อยแน่ครับมื้อนี้ยามมื้อแลงฟังเสียงนกกาว่าว่อนพู้น
น้องวุ่นได้ก่อน
ได้แล้วอ้อยได้ก่อนก็กินก่อนโลดครับ มาใส่แซ่บๆนำกันยับเข้าจักหน่อยก่อนพอดำก็ดี
มื้อนี้น้องวุ่นกินห้าโต
โอ้ย
สิลองเบิ่งทางหนวดก่อนพอดำพี่ครับตัวใหญ่แฮงมื้อนี้
หยอกหยอกพี่น้องน้องวุ่นบ่กินหลายดอกช่วงนี้น้องวุ่นลดหุ่น
หนวดใหญ่ครับ คันสิเอาเบิดก็ย้านมันเต็มปาก <laughs> เอาเทื่อละน้อยนี่แหละเนาะ แซ่บๆครับแจ่วโอ้ยพุ่นน่ะ เผ็ดๆเปรี้ยวๆ
อะไร
มันได้
อืม สิได้กินไปพร้อมๆกัน
กรอบครับ ก่อน
มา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  เหยื่อพี่น้อง
โอ้ได้ตัวคล้ายๆเลยครับ พอดีกรอบเนาะ มื้อนี้มายามค่ำครับ แมงวันบ่ต้องถามหา จักหน่อยมา
หรือเพิ่นนอนหลับแล้ว อ๋อ ดึงอันนี้บ่ออก ความพยายามอยู่ที่ไหน แต่ตัวใครเรากินบ่เป็นเลยอะ
หึ
ตัวใหญ่นี่กรอบครับ ไข่ปลาหมึกครับ
อื้อหือ
ครับบ่ โทษพี่น้องนะครับไข่มัน ปาด กินน้ำนองวุ้นนะครับเด้อ
อืม
เพราะว่า ทางพ่อดำทางน้องว่ายบ่ไข่ครับ สิเมื่อกินไข่อันลูกเป็ดอยู่เฮือนดอก
อืม
หนวดคำเดียวบ่ได้เด้อครับใหญ่แฮงว่ะ ปุ่มน้ำจิ้มดีๆ แกมมักแตงน้อยเข้าท่าขนาด
แซ่บ
แซ่บหลายครับ เพราะว่า บ่ได้ลงทะเลหลายมื้อแล้วครับ
บีบไข่ออกมา
ไข่ใหญ่แฮง
มื้อนี้ไปเที่ยวทางภาคใต้
เที่ยวทะเลบ่ มา เอาแบบเป็นโตครับบัดนี้
อืม
เห็ดบองสีบางๆแน่ครับ มันจึงเป็นตากินพุ่นว่า โอ้ยพุ่นน่ะ จุ่มแจ่ว เต็มถ้วยแจ่วเลยครับ
อืม
ลองมั้ง
ก็บ่อยากอวดปานใด
เป็นหยัง
ระวังดีดตาท่านผู้ชมนะ
ย้านพี่น้องหิว มันคืออันใหญ่แท้พ่อดำ
อันในก็ดึงออกครับใหญ่แฮง <laughs> หวานลงเรื่อยๆครับ เห็ดก็เริ่มสิเบิดแล้วครับ เห็ดละโงก
คือว่า
ฝนอยากบางแล้ว ปีนี้บ่ค่อยมีเห็ดเพาะครับ
เห็ดเผาะบ่ได้กินหลายปีละ
แม่น
บ่น่าคำใหญ่เลย
อืม หนวดใหญ่ๆ
เมนูปลาหมึก ยำเพิงแน่ครับ บ่ถือว่าเหนียวเนาะ แต่กรอบ
ได้ยินเสียงท้องคนร้องบ่
กินไปนำท้องห้องไปนำกับคนจอย
มันท้องพ่อดำบ่
<laughs> นั่นบ่ ขนาดมีแต่ตดนะ สามคำครับ ตัวใหญ่ บอกเลยสามคำไว้เลยก็แล้วแต่ <laughs> ซีฟู้ดจดจัดครับเบิ่ง ให้พี่น้องเขาเบิ่ง ปลาหมึกใหญ่
น้องกันไปไส น้องถามแล้ว <laughs>
เอามาคนจอย
นี่
โลกกว่าๆครับมาเลย
แบ่งกันกับพ่อดำ แบ่ง
เอาไปให้น้องวุ้นบ่
แม่นจ้ะ
บ่น้องวุ้นอิ่มแล้ว
เอา ให้มันน้องกันมาน้องกันอีกตัวหนึ่งเบิดพอดี เป็นไง
โอ้โห
จากแนวหน่อยบ่
ดีตาจักหน่อย
บ่แม่นอยากละมั้ง
ใช้คำใหญ่นะครับ คนจอยปันให้ครับเบิ่ง <laughs> ตัวใหญ่หางใหญ่
อื้อหือ
เต็มถ้วยแจ่วเลยครับเบิ่ง เนาะใหญ่ กินแกงเฮ็ดลายมือแล้วพี่น้องว่ามา กินปลาหมึกกับพ่อดำ
ใกล้สิฮอดแสนซับแล้ว พี่น้องกดติดตามให้ขอบคุณพี่น้องแน่เอื้อยบาย
เอา
เต็มปากอยู่ น้องบุญบอกแน่
บัดที่เมื่อก็ได้
ยังบ่อยากเมื่อบ่
เนาะ
แบ่งกัน
แบ่งกับคนจอยเด้อ
อิ่มแล้วจ้ะ
<laughs>
โอ้ยไม่ได้นูนก็สิอิ่มแล้ว
อิ่ม ทางประจำเปิ้นนี่ก็อิ่มกันแล้วครับใหญ่พิลึก
นูนบดหนวดนี่น้องมันก็อิ่ม
อือหือ เหงื่อแตกเสือยามมื้อแลงกะ
ตัวนี้มีไข่ เบยเบยบ่ได้ไข่ซ้ำ
มีใครก็เฮ็ดได้แล้วนะครับอิ่ม
ไผบอกให้เอาตัวนั้นเป็นได้
ซุปแจ่วซีฟู้ด กินเพื่อได้เด้อครับนี่
อ่างพี่น้องก่อน
อือหือตกไข่
มันบ่คือพี่น้อง พี่เห็นมันอยู่หลังเลยแล้วเนี่ย
เอามาฝากกับเบอร์ครับกับแม่นก บ่ได้มานำ อิ่มครับ ขอบคุณพี่น้องเขาหน่อยแม่
อืม
เมื่อได้แบบ คำนะ แซ่บๆยามคำครับมันนี่
เอ้ย
กะขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม กดไลก์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะนำเด้อจ้า กะขอบคุณเด้อจ้า หรือถ้าพี่น้องอยากอุดหนุนช่วยน้องวุ้นน้องวาย กะคอมเมนต์ไว้เลยเด้อจ้าว่าสนใจเด้อจ้า เดี๋ยวน้องวุ้นน้องวายสิไปตอบเองเด้อจ้า
ป๊าดขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆครับฮอดแสนซับแล้ว พี่น้องอยากให้น้องงุ่นน้องวายกินหยัง
ม่วน
เฮาก็ให้เพิ่นบอกซะก่อนแหมให้พี่น้องส่งเข้ามาใต้คอมเมนต์ไว้เด้อครับเด้อว่าอยากให้น้องงุ่นน้องวายกินหยังน้อน้องกันกินหยังน้อว่าซั่นปิ้งหนูบ่หรือสิเป็นปิ้งหมูครับแซ่บๆนำกันขอบบุญขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามหรือว่ากดคอมเมนต์ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเป็นอีกกำลังแรงใจหนึ่งครับ คันบ่ได้พี่ได้น้องสนับสนุนเข้ามาเบิ่งเข้ามาอันนี้ก็คือสิบ่มีมื้อนี้ดอกครับเนาะเฮาก็ดี ตั้งใจอยู่ครับตั้งใจมาเฮ็ดแล้วก็ หาวิดีโอมาลงให้พี่น้องเฮาคู่มือครับพอดำบ่ได้เฮ็ดหลายดอกครับเฮ็ดมื้อละคลิปลงมื้อละคลิปประมาณ 5:30 นเด้อครับเด้อคันพี่น้องท่าเบิ่งถ้าเข้ามากดเป็นกำลังแรงใจให้เนาะก็สิพยายามเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าน้องบุญสิใหญ่อีกจักหน่อยน้องวายสิใหญ่อีกจักหน่อยเฮ็ดเป็นแล้วก็ว่าสิเปิดให้เพิ่นอีกอันนึงนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงอกแรงใจบ่ว่าสิเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางประเทศนอกประเทศลาวประเทศพม่าประเทศเขมร
โอ
เราก็ขอบคุณไป้เบิดแน่เนาะ
ย
แล้วก็
เทื่อ
คือบ่ว่า
ประเทศอื่นอื่นนำ
เพิ่นเบิ่ง
เนาะเว้าคือเหมือนว่าจะแล้วแล้ว
แม่น ประเทศอื่นๆประเทศอันที่ว่าบ่ได้เอ่ยมาก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเนาะทางเฮาก็บ่มีหยังมาตอบแทนเด้อครับ
Thank you.
มีแต่มาชมบรรยากาศงามๆครับทางบ้านพ่อดำเขียวชอุ่มพุ่มสวยฝนตกดีดีครับทางพี่ทางพุ่นเป็นไดน้อพายุมาอยู่บ่ทางพุ่น เอา
พ่อดำ
เป็นว่า มีหยังครับ
อืม บ่มีหยัง
เอาครับบ่มีหยังกะค่าผิดพลาดประการใดก็บ่ว่ากันครับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ